สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวว่ามาจากซีรีส์เรื่องอะไรครับ
ไล่เลยไล่เลย
ก็เหรอ
มาจากซีรีส์อะไรก่อนครับ
โอเคค่ะ5 4 3 2พวกเราทุกคนนะคะ ก็มาจาก
มาจากซีรีส์
Queendom ซ่อนใจไว้ที่เธอค่ะ
คู่แรกก่อนรับบทเป็น character อะไรความสัมพันธ์เราเป็นยังไง
โอเค
คู่แรกไปถึง
คู่หนูเราลูก
สวัสดีค่ะแพลวเชอร์มาวีค่ะรับบทเป็นสายฝนค่ะ
สวัสดีค่ะหลินมัชนนท์รับบทเป็นวันใหม่ค่ะ
ความสัมพันธ์คู่เราเป็นยังไงคะความสัมพันธ์คู่เรา
ความสัมพันธ์คู่เราคือ
ตีกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ตีกันแล้วก็ไม่เป็นผู้จัดการดาราที่วิธีการทำงานคนละแบบ
ใช่ค่ะ
ก็จะไปดูกันว่าเขาจะแข่งขันกันในเรื่องงานแล้วส่วนเรื่องหัวใจเดี๋ยวเขาจะแข่งกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรอดูกัน
ใช่เพราะตัวละครทั้งสองตัวมี background ร่วมกันบางอย่างในอดีตมาก่อนแล้วต้องมาเจอกันในฐานะผู้จัดการของแพมเฮ้ยฟินและก็เลค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนคู่สอง
ก็ห่วงนะคะรับบทเป็นเรค่ะ
แพมนะคะรับบทเป็นพินค่ะ
คู่เรา อ๋อ character ของเรก็จะเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีความพยายามมุ่งมั่นมากกับความฝันของตัวเอง เป็นคนที่แบบต้องเป๊ะทุกอย่าง เพราะว่าเป็นคุณหนู คุณหนูเรสุดเป๊ะนี่
แล้วพินล่ะพินล่ะ
พินเป็นอินฟลูเอนเซอร์สาวขวัญใจแฟนๆชาวเน็ต แล้วก็เป็นคนที่เป็น the แบกของที่บ้านรักครอบครัวมากแบบตั้งใจ แล้วก็เป็น super extrovert คือเป็นแบบ extrovert มากๆ มี energy เยอะมากๆ สดใสเบอร์ล้านเลย
ความยากง่ายของคู่เราเป็นยังไงบ้าง
คือเราต้องสลับร่างกันค่ะในเรื่อง ก็คือตอนแรกเป็นคู่แข่งกันก่อน คือกัดกันมาคู่แข่งกันตั้งแต่เด็ก แล้วทีนี้เราต้องมาร่วมงานกัน แล้วเกิดอุบัติเหตุสลับร่างกัน
ใช่ค่ะ พอสลับร่างกัน ความยากก็คือเราต้องสลับร่างกันต้องเล่นเป็นอีกคนนึง ต้องเล่นสอง character ค่ะ แล้วก็ต้องเล่นให้ออกมาเหมือนกัน
ใช่
มันก็เลยจะยาก
ยากตรงนั้น
แต่ว่าสิ่งที่ง่ายคือพอสลับร่างแล้วห่วงได้เล่นเป็นตัวเอง
เออ
ก็เลยง่ายหน่อย
เพราะจริงๆ character ที่เราสลับกันคือมีความคล้ายตัวเราเองมากกว่า
ใช่
ใช่
พอเราเป็น character ประจำแล้วคือฝืน
ก็คือ
ฝืนนิดนึง
ฝืนนิดนึงเนาะ
พอสลับปุ๊บเล่นดีเลย
สลับปุ๊บอู้เป็นตัวเองมากๆค่ะ
แต่ไม่หรอกน้องเล่นดีทั้งสองแบบทั้งสองแบบสอง character
จริงๆ คือ3 character ที่พี่บีมบอกเมื่อกี้ คือพอแบบว่าสลับปุ๊บแล้วเริ่มรักกัน เราจะเปลี่ยนตัวเองเป็นอีกคนหนึ่ง เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม
Coming of age
ก็เลยเท่ากับมี3 character
ใช่
เริ่มเป็นหลายบุคลิกแล้วลูกอาจารย์มาฝั่งนี้ก่อนค่ะรับบทเป็นอะไรครับแล้ว
ครับ สวัสดีครับ ผมโนเกียนะครับ รับบทเป็นเอื้อครับ
ครับ ผมเจ้านายนะครับรับบทเป็นแฟรงค์ครับผม
ความสัมพันธ์คู่เราเป็นยังไงครับผม
จริงๆคู่เราสองคนก็จะเป็นรุ่นน้องกับรุ่นพี่ละกันที่มหาลัยแล้วก็ได้มาทำงานที่กองถ่ายด้วยกันใช่ครับ แล้วก็ซึ่งผมเองเนี่ยเป็นเด็กฟิล์มตัวแฟรงค์เองเนี่ยเป็นเด็กฟิล์มเด็กมหาลัยที่กำลังหาที่ฝึกงานครับ แล้วก็ได้มาเจอเอื้อแล้วก็พี่ในกองใช่ครับผม
ใช่ครับ
เป็นพี่น้องกัน
ใช่ซึ่งแฟรงค์เนี่ยเป็นน้องชายสุดที่รักของพี่พินละกันใช่ครับ
ส่วนเอื้อก็เป็นซุปตาร์ครับเป็นคู่จิ้นของ
เอ้ย
เป็นเพื่อนกันอยู่เรา
ใช่
เป็นคู่จิ้นกัน
มาฝั่งนี้ก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตูนเนลลี่แบล็คคอบรานะคะ หรือว่าตูนฮิวีนะคะ ก็เล่นเป็นคนบ้าค่ะ คือจริงๆเล่นเป็นตัวต้นเรื่องเป็น trouble maker
เรื่องนี้เลยนะ
จะเป็นคู่กันเหรอ
ตลาดใหม่เหรอ
เลย
หนูเป็นแบบ trouble maker ทำให้เรื่องราว พวกนี้มันยุ่งเหยิง เกิดขึ้นมาได้ยังไง ก็ประหลาดประหลาดอยู่เหมือนกันค่ะ ที่ต้องซ้อมหัวเราะหน้ากระจก เป็นตัวเองเกิน เป็นแบบไหนดีที่มันจะแบบดูขรึงขรัง อะไรเงี้ย
ดูหลอนๆ
ดูหลอน
ใช่ใช่ใช่
ก็ช่วงนั้นก็ฝึกบ้าขำตลอดไม่หยุดเลย
ต้องฝึกด้วย
เอ้าขำก็ต้องฝึกนะคะคุณแม่บางทีหนูขำแค่นี้ อันนี้คือธรรมชาติของหนู แต่พอในหนังหนูต้อง มันตดจะแตก
ใช่ใช่
น้องๆน่ารักมากทุกคน fresh หมดเลยค่ะ แล้วก็ได้ร่วมงานกับรุ่นพี่ด้วยแบบเป็นงานซีรีส์ครั้งแรก ดีใจแล้วก็ขอบคุณทางทีมงานขอบคุณ WeTV ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
จริงๆตูนเล่นไปดูตูนมีจิ้นมาหรือมีฟินมาแต่ละคู่เนี่ยที่ทั้งสามคู่
คือบอกตรงอยากแยกมากกว่า ไม่ได้ว่าฟิน อยาก
คู่ไหนคู่ไหนคู่ไหน
อยากเข้าไปแทรกในทุกๆคู่เลย คู่ไหนดีนะ
อยากเราดูแล้วอะ
พี่หลินก็หล่ออ่ะหล่อวะ ใจสั่นอ่ะห่วงก็น่ารักอ่ะ แต่ถ้าให้เลือกจริงๆก็ต้องเลือกโนเกียนู้นนะคะ
ก็คือจริงๆก็คือจะเลยสี่คนไปถึงตรงนี้เลย
ต้องพูดให้ดูดีไว้ก่อน
พอเรามาเล่นเรื่องแรกเรามันกดดันไหมด้วยความที่ทุกคนเขาก็
บอกก็ด้วยความอยู่ในวงการตรงนี้มา5 6ประมาณ 8 ปีแล้วนะคะ ไม่ค่อยกดดันอะไรก็เลยชิลๆง่ายๆ สัมผัสกล้องมาบ่อยแล้วแล้วก็แสดงใส่คนหลาย ๆ คนอยู่บ่อยๆ ใช่ ก็เลยไม่กดดันอะไรสนุกค่ะสนุกมาก
มาดูตัวแม่ดิคู่ผ่านเป็นไงพี่กบรับบท
ตัวแม่
รับบทเป็นเดือนค่ะ ก็เล่นเป็นแม่ของคนนี้ ก็คือในเรื่องนี้จะเป็นนักแสดงค่ะ แต่ว่าชีวิตเราเหมือนกับมีเหตุการณ์ที่ทำให้ไปต่อไม่ได้ในเส้นทางการแสดง เอาความหวังมาฝากไว้กับลูกใช่ มันก็จะเป็นมุมมอง part ของพ่อแม่ที่เลี้ยงเด็กอะนะคะ บ้านหนึ่งเลี้ยงแบบนึงเลี้ยงด้วยความหวัง อีกบ้านหนึ่งเลี้ยงด้วยความอิสระอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่านั่นฝั่งนี้คือเส้นรักนี่คือเส้นดราม่า
ใช่
ใช่เส้นขำ
ครบรถ
ถามไหมว่าอยากแทรกคู่ไหน
<laughs>
ชอบคนนี้
ห่วงเหรอห่วงห่วงห่วง
เขาสลับร่างอันนี้สลับคู่
สลับคู่
อย่างสามคู่พี่ถามถึงเรื่อง NC แต่ละคู่ให้คำนิยามของคู่เราอย่างไรเรื่อง NC คือฉาก love scene ฉากจูบกันน่ะ แต่ละคู่คิดว่าของเราเป็นยังไง อ่ะเริ่มคู่หลักก่อนอ่ะหนูสองคน
ค่ะ
คาดไม่ถึง
แบบใหม่
แน่นอน
มันยังไงบ้างมันยังไงบ้างมันคาดไม่ถึงหรือว่ามันแบบเกินคาด
มันเกินคาดแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันจะแซบกว่าตัว
pilot
pilot ด้วยและแซบกว่าในนี้ใช่ค่ะเป็นอะไรที่แปลกใหม่แน่ๆค่ะ
มันต้องคุยกันยังไงบ้างก่อนที่จะต้องเริ่มอ่ะ
ก็ ที่เขาจะเข้ามาบีบก่อนแต่ว่าเขาจะแบบเหมือน set blocking มาหมดแล้วว่ามีท่าแบบนี้แบบนี้เราโอเค อันนี้ไหมอันนี้ไม่โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
ใช่ค่ะ แล้วเราสองคนก็ผ่านการเวิร์กช็อปมาแล้วด้วย ก็เลยมันก็เลยจะง่ายขึ้นกว่าตอนถ่าย pilot
ใช่แล้วก็อย่างหนึ่งคือผู้กำกับเป็นผู้หญิง ผู้ช่วยเป็นผู้หญิง แล้วก็ทุกคนช่วยกัน create ท่าต่าง
วางมุมกล้อง
แบบ
มุมกล้อง
จัด art position
ที่รับรองว่าทุกคนน่าจะคาดไม่ถึง
หนูก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน
หนูก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน
ผมก็คาดไม่ถึงเพราะว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราสองคนในการ
ในการเล่น
NC
แบบ
เดี๋ยวเรามาฟังรุ่นพี่เป็นยังไงบ้าง position NC ของเรา
การทำงานซีนพวกนี้คือแน่นอนว่าเรามีการกำหนด boundary กันอยู่แล้ว คือทุกอย่างอ่ะเราถามเรื่อง consent การยินยอมว่าเฮ้ย อันนี้โอเคไหมห่วงทำแบบนี้แพมโอเคหรือเปล่าหลินทำได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือมันเป็นสิ่งที่เรา concern กันหลักๆเลยก่อนที่เราจะถ่ายแล้วเรามีการพูดคุยกัน แล้วก็ตอนที่เป็นการถ่ายซีน intimate อะค่ะ เราจะมีการกันคนไม่ให้คนที่อยู่ในห้องอ่ะมีจำนวนมากเกินไป แล้วก็ด้วยว่าโอเคโชคดีทีมงานเราส่วนมากเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นผู้หญิงก็จะยิ่งทำให้สบาย แต่ว่ามันน่ารักตรงที่ว่าถ้าเกิดสิ่งไหนที่นักแสดงบอกว่าทำไม่ได้หรือไม่โอเคหรือไม่ comfort อ่ะทีมงานจะยอมแบบว่าโอเคเราจะไม่ทำ
จริงๆเขาบีบไหมว่าคู่เราต้องเป็นแบบไหน
คะบีฟเหรอคะแซ่บค่ะ
ใช่จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับว่าตามช่วงอายุอะค่ะ คือพอพูดเด็กๆก็จะมีความน่ารักขึ้นมาหน่อย แต่พอเป็นผู้ที่โตแล้วก็จะมีแบบว่าการใกล้ชิดวิธีการการใช้ชีวิตมาผ่านแล้วบ้างอาจจะทำให้มี รสชาติและอารมณ์ที่มากกว่าน้องๆขึ้นมา
ใช่
position นั้นมันมี improvise ไหม
ไม่มี เพราะว่าอย่างแพลวรู้สึกว่าถ้าเกิดเรา improvise แล้วอีกฝ่าย เราทำอะไรให้อีกฝ่ายแบบไม่ได้คาดถึงแบบไม่โอเคอะแพลว่ามันน่าจะแบบ
เขาน่าจะแบบ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เราวางกันไว้แล้วมากกว่าเหมือนท่าเต้นเหมือนคิวบูอะไรอย่างนี้
ซึ่งสิ่งนี้มันเหมือนกับว่าสิ่งที่บอกว่าไม่ได้improvise คือเรามีการคุย scope กันแล้วว่าอะไรประมาณนี้แต่ว่ามีพื้นที่ให้แต่ละคนได้แบบว่า
ได้วาดลวดลาย
ได้วาดลวดลายกันบ้างไม่ใช่ว่าแบบเป๊ะๆกันมาเลยเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ใช่
แต่ง่ายที่ตรงที่หลินกับแพรรู้จักกันมาเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว มันทำให้การคุยเลยพวกเนี้ยมันคือแบบมันคือคนรู้จักกันคุยกันแล้วมันสบาย ใจที่จะทำให้เกิดขึ้น
มันรู้
ใช่
ใช่ แล้วสิ่งที่สนุกมากคือ react ของผู้กำกับ เพราะว่าพี่บีมคือเขินตั้งแต่เดินเข้ามาบีบแล้ว
ใช่แล้วก็จะมีเสียงตอบรับจากหลังมอว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรพวกนี้
ใช่
ตลอดเวลา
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 บางทีมีแอบสะดุ้งแบบเอ้ย
แอบสะดุ้งแล้วเราก็ต้องแบบสมาธิแล้วก็ต้องไปต่อ
อันนี้รุ่นเด็ก อันนี้รุ่นใหญ่อ่ะอันนี้รุ่นกลาง NC ของเราเป็นยังไงบ้าง
คือ
ฉาก love scene
เราพูดได้ว่าคู่ของผมเป็นเรียกว่าน่ารักกุ๊บกิ๊บดีกว่า
โอ้โหน่ารัก
เรื่องแซ่บๆเรื่องแบบว่า เนี้ยให้พี่ๆดีกว่าผมมาคู่ผมเป็นแบบว่าเป็นสีสันเป็นรอยยิ้มให้กับเรื่องนี้ดีกว่าครับใช่
เอาดีกว่า
เออ
ก็บอก
ของคู่เราอะความฟินอะ
ความฟินเหรอครับ พี่ๆให้เท่าไหร่
ฮะ
พี่ๆให้เท่าไหร่
เอ้ยทำไมต้องมองหน้าพี่ล่ะ พี่ก็คิดไม่ทันซะด้วย
อ่า
เปรียบเป็นแบบว่าแบบของกินเธอน่าจะเป็นแบบว่า
เราเป็นของกินไหม
ของว่างจิบน้ำชา
ใช่
ดีกว่าเราอยากไปให้สกอร์กันเลย
เป็นออเดิร์ฟด้วย
ใช่
ใช่ส่วนเมนูหลักก็จะเป็นพี่ๆทั้งสองคู่นี้ใช่
เอาเดิร์ฟอันนี้ของหวานอันนี้
ของแซ่บ
Main course
อาหาร full course
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
พอตัวอยู่
ใช่ใช่
คือมันจะ on air วันไหนนะฝากไว้ว่าน่าติดตามยังไง
มาค่ะ เราซ้อมมาแล้ว
เราซ้อมมาแล้ว
ค่ะ5 4 3 2
โอเคได้เลย
อ่ะฝากหัวไปหัวไป
ค่ะก็ฝากซีรีส์ Queendom ซ่อนใจไว้ที่เธอด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนรอฟินแล้วก็รอลุ้นไปพร้อมกันทั่วโลกได้วันที่ 14 สิงหาคมนี้ตอนแรกค่ะ
ช่องไหน ทุกวันพฤหัส2ทุ่มตรงนะคะทาง VTV ค่ะ หรือว่า www.vtv.vip ค่ะ แล้วก็สามารถดูได้ในหลาย device นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ก็ได้ คอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือว่าทีวีก็ได้เลยค่ะ รับรองว่าฟินทะลุจอแน่นอนค่ะ
ค่ะ และก็นะคะสำหรับคนที่เป็น VIP ค่ะ สามารถดูได้ล่วงหน้า 1 EP ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ดู EP 1 ก็จะสามารถดู EP 2 ได้ไปพร้อมๆกันค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับ VIP นะคะ ดูได้ล่วงหน้าไม่พอค่ะ ยังสามารถร่วมลุ้นนะคะ รับสิทธิ์ fan meet กับพวกเราได้ด้วยค่ะ แล้วก็ไปโหลดกันมาเยอะๆนะคะแอป VTV ค่ะ ฝากด้วยค่ะ Queendom ซ่อนใจไว้ที่เธอนะคะ
เย้
ซ้อมจริงอ่ะ
ซ้อมจริงดีมาแล้ว
อ่ะ insert ช่องกลาง
ภาพนิ่งนะครับกล้องนี้นะกล้องนี้นะครับ1 2 3ครับผม